คือผมเนี่ยเป็น ผู้ที่โชคดีมาก ผมต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากที่ผมได้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย ได้ใช้ชีวิตเป็นคนไทย นะฮะแล้วก็อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของ ในหลวงของเรา พระมหากษัตริย์ของไทยเราเนี่ย หลากหลายพระองค์ นะตั้งแต่สมัยราชวงศ์พระร่วง สุโขทัย นะเรื่อยมาเนี่ยสร้างบ้านเมืองให้เรา ให้เรามีแผ่นดินเกิดให้มีชาติไทยของเราเอง มีภาษาไทยของเราเองมีวัฒนธรรมไทยของเราเอง มีสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ในความเป็นไทยก็คือสิ่งที่ พระมหากษัตริย์หลายพระองค์สุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ทั้งเสียสละเลือดเนื้อชีวิตพระวรกายต่างๆสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างให้เรามีกินมีครอบครัวมีอาหารมีรับประทานมีอาชีพต่างๆเยอะแยะมากมาย และยิ่งถ้าหากว่าพูดถึงในสมัยนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงของเราเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนประชาชนคนไทยในขณะนี้สัมผัสได้สัมผัสได้ด้วยกายด้วยใจด้วยความรู้สึกที่พระองค์ท่านได้มอบให้กับพวกเราทุกๆคน มันเห็นกันอยู่ทุกวันเลยอ่ะไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าต่างๆเห็นตลอดเวลา ว่าพระองค์ได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประชาชนของพระองค์อย่างแท้จริง พระองค์จะครองแผ่นดินอย่างไรก็ได้แต่พระองค์ทรงครองแผ่นดิน โดยธรรม นะโดยทศพิธราชธรรม พระองค์อยู่ในศีลอยู่ในธรรมและก็อยู่ในความเมตตา พระองค์พระราชทานสิ่งต่างๆให้กับประชาชน ตลอดเวลาสิ่งของเงินทอง ความคิดพระราชดำริปรัชญาในการดำเนินชีวิตนี่ก็คือสิ่งที่พระองค์ พระราชทานกับพวกเรา พระองค์ทรงเมตตามากพระองค์สามารถที่จะ นอบน้อม น้อมพระวรกาย น้อมเศียรของพระองค์ท่าน ลงไปหาประชาชนที่นั่ง รอเฝ้ารับเสด็จ ทั่วทั้งผืนแผ่นดิน ก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นี่คือความเมตตาของพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน ต้องมีวังพระราชวังต่างๆที่งดงามต่างๆเยอะแยะมากมายมีของที่หรูๆแต่มันไม่ใช่ พระราชวังของในหลวงของเรา มีทุ่งนา มีสิ่งที่เป็นแปลงสาธิตต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเกษตรกรรมวิทยาศาสตร์ต่างๆที่พระองค์พร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนทุกๆคน นี่ก็คือสิ่งที่ท่านมอบให้กับเรามาต้องถือว่าพวกเราต้องโชคดีมีบุญ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็จะสอน ลูกๆของผม บอกลูกๆของผมว่าเออ ที่ลูกๆเจริญรุ่งเรืองมาถึงตรงนี้ใช้สติปัญญาในที่ถูกต้องรู้รักรู้สามัคคี เพราะลูกมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ และลูกก็จะต้องเจริญรุ่งเรืองมากไปอีก เพราะพ่อรู้ว่าลูกนั้นกตัญญูต่อแผ่นดิน จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลูกจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เหมือนกับพ่อ พ่อของลูก ที่ประสบผลสำเร็จในชีวิต มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อยู่เป็นปัญญานิรันดร์กุลได้ถึงบัดนี้ ก็เพราะว่าพ่อก็มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดิน มีครอบครัวที่ดี มีลูกที่ดีมาเป็นลูกของพ่อ เพราะพ่อมีความจงรักภักดีต่อ พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวของเรา ในหลวงของเรา น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมไว้เหนือเศียร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ การทำความดีนะครับ เพื่อถวายในหลวงของเราในมิ่งมหามงคลต่างๆ ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าในหลวงเราท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราได้เห็นอยู่แล้ว แล้วความดีที่ทำไปนะครับ ยังไงก็ตอบสนองอย่างแน่นอน มีแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่มงคล เพราะฉะนั้นปณิธานความดีก็เจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็สามารถที่จะน้อมนำมาหลากหลายเรื่องมาก เราทำได้สักเศษเสี้ยวของพระองค์ท่าน ชีวิตก็เป็นสิริมงคลแล้ว การกตัญญูรู้คุณในแผ่นดินจงรักภักดีก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล ทำสิ่งใดก็ขอให้ยึดมั่นอยู่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เรามีแบบอย่างที่ดีแล้ว พระองค์ท่านเหมือนพระโพธิสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในขณะนี้ ที่เราไม่ต้องไปค้นหาในหนังสือในประวัติใดๆทั้งสิ้นเลย ตามรอยพระองค์ท่านก็จะเป็นสิริมงคล เราจะได้กับตัวเอง ได้กับครอบครัว ได้กับประเทศชาติบ้านเมือง และก็ถวายพระพรพระองค์ท่านให้ทรงพระเจริญได้ด้วย